สวัสดีค่ะ พบกับพี่ DD กับช่อง DD Fun Kids วันนี้เราจะมาเล่นเกมตอบคำถามวิทยาศาสตร์ หมวดสัตว์ 10 ข้อ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ ข้อที่ 1 สัตว์ในข้อใดเลี้ยงลูกด้วยน้ำนมที่อาศัยอยู่ในน้ำ กอไก่ปลาทู ขอไข่ปลาหมึก คอควายปลาโลมา เริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะ คำตอบคือ ข้อคอควายปลาโลมาค่ะ ข้อที่ 2 สัตว์ในข้อใดเป็นสัตว์เลือดอุ่น กอไก่ลิง ขอไข่เต่า คอควายจระเข้ เริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะ คำตอบคือ ข้อกอไก่ลิงค่ะ ข้อที่ 3 สัตว์ในข้อใดไม่ใช่สัตว์ที่เลี้ยงลูกด้วยน้ำนม กอไก่แมว ขอไข่กิ้งก่า คอควายหมีแพนด้า เริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาแล้วค่ะ คำตอบคือ ข้อขอไข่กิ้งก่าค่ะ ข้อที่ 4 สัตว์ในข้อใดไม่จัดอยู่ในจำพวกสัตว์ปีก กอไก่ค้างคาว ขอไข่นกกระจอกเทศ คอควายนกแก้ว เริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะ คำตอบคือ ข้อกอไก่ค้างคาวค่ะ ข้อที่ 5 สัตว์ในข้อใดที่อาศัยอยู่ตามรู กอไก่ปลาฉลาม ขอไข่กุ้ง คอควายปู เริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะ คำตอบคือ ข้อคอควายปูค่ะ ข้อที่ 6 สัตว์ในข้อใดที่อาศัยอยู่ในอากาศหนาว กอไก่จิงโจ้ ขอไข่นกเพนกวิน คอควายอูฐ เริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะ คำตอบคือ ข้อขอไข่ นกเพนกวินค่ะ ข้อที่ 7 สัตว์ในข้อใดที่นำหนังมาทำรองเท้าและกระเป๋า กอไก่จระเข้ ขอไข่กิ้งก่า คอควายแมว เริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะ คำตอบคือ ข้อกอไก่ จระเข้ค่ะ ข้อที่ 8 สัตว์ในข้อใดที่ใช้ขนเป็นอาวุธป้องกันตัว กอไก่สิงโต ขอไข่เม่น คอควายเสือ เริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาแล้วค่ะ คำตอบคือ ข้อขอไข่ เม่นค่ะ ข้อที่ 9 สัตว์ในข้อใดมีนิ้วหยิบจับอาหารและสิ่งของ กอไก่ลิง ขอไข่หมา คอควายนก เริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะ คำตอบคือ ข้อกอไก่ ลิงค่ะ ข้อที่ 10 สัตว์ในข้อใดไม่มีนิ้วหยิบจับอาหารและสิ่งของ กอไก่ลีเมอร์ ขอไข่แรคคูน คอควายหมาจิ้งจอก เริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะ คำตอบคือ ข้อคอควาย หมาจิ้งจอกค่ะ ถ้าน้องๆชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดติดตามช่อง DD Fun Kids ด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ